สวัสดีครับ วันนี้ครูต้นมาชวนพวกเราล้างมือ 7 ขั้นตอน ผ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อ 4 ด้วยกันกับครูต้นนะครับ ครับมาเรามาเริ่มด้วยกัน แม้ข้าพระองค์ จะเดินฝ่า หุบเขา เงามัจจุราช ข้าพระองค์ ไม่กลัว อันตราย ใดๆ เพราะพระองค์ สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ ปลอบโยนข้าพระองค์ สดุดีบทที่ 23 ข้อ 4